สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาไปทำการดาวน์โหลดกระเป๋าดิจิตอลที่ชื่อว่า Trust Wallet นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับใน Play Store นะครับ เราเข้าไปที่ Play Store ได้เลยนะครับ จากนั้นมาที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Trust Wallet นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ ในเครื่องตอนนี้เครื่องผมได้มีการติดตั้ง Trust Wallet เข้าไปแล้วนะครับ เลยจะเห็นเป็นคำว่าเปิดนะครับสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามาทำการติดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับเราก็ติดตั้งลงในเครื่องโทรศัพท์เราได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในกระเป๋า Trust Wallet เป็นครั้งแรกนะครับ เราก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ มีให้เราเลือกเป็น create a new wallet นะครับ ก็คือการสร้างกระเป๋าใบใหม่ แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ ก็คือเป็นให้เราทำการ add existing wallet นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่า import restore นะครับ ก็คือกรณีที่เรามีกระเป๋าแล้ว แล้วก็เรามีเลข สิบสอง สิบสอง วลีนะครับ ในการกู้กระเป๋าด้วย สิบสอง วลีนะครับ เราจะสร้างกระเป๋าใบใหม่ แล้วก็เลือกที่บรรทัดแรกนะครับ create a new wallet ครับ จากนั้นให้เราเลือกที่บรรทัดแรกนะครับ จะเป็น secret phrase นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีการให้เราใช้ สิบสอง วลีนะครับ ใช้ สิบสอง วลีด้วยนะครับ ในการที่จะป้องกันนะครับ เวลาที่เราจะกู้กระเป๋าคืนเราก็ใช้ สิบสอง วลี เลือกที่ตัวแรกได้เลยนะครับ เลือกที่ create ครับ จากนั้นมาที่ backup manually นะครับ ที่บรรทัดแรก แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ข้างบนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามจุดนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็เลือกด้านล่าง continue นะครับ จากนั้นจะขึ้นเป็น สิบสอง วลีหรือว่า สิบสอง คำนะครับ เรียงกันลงมานะครับ หนึ่ง นะครับ ถึง สิบสอง นะครับ เราสามารถทำการ copy เอาไว้ได้นะครับ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าตัวอย่างนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เลยโชว์ให้เห็นทั้ง สิบสอง วลีนะครับ แล้วก็จะลบออกนะครับทำเป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถทำการ copy to clipboard ตัวนี้เอาไว้นะครับ copy ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการใส่นะครับเป็นบางคำที่แอปกำหนดขึ้นมานะครับ ให้เราทำการใส่ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ตรงตามตำแหน่งนะครับ ตัวอย่างนี้ผมทำการคัดลอกเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เราอาจจะทำการนำไปวางนะครับ ไปวางไว้ที่โน้ตหรือว่าอาจจะเป็น ไลน์ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มที่มีแค่เราแค่คนเดียวก็ได้ นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะนำไป ฝากไว้อยู่ในโน้ตนะครับ นะผมสร้างเป็นโน้ตใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ วางตัวนี้เลย นะครับ เป็น สิบสอง คำแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ แล้วมาที่คำว่า continue นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการเลือกนะครับ อ่าเขาบอกว่าให้ ให้เลือกคำที่หนึ่งนะครับ คำที่หนึ่งว่าเป็นคำว่าอะไร นะครับ แล้วก็เลือกคำที่สี่นะครับ มีสามคำให้เลือกว่าเลือกเป็นคำอะไรนะครับ ตรงนี้ให้เลือกคำที่เจ็ดนะครับว่า คำไหนตรงกับคำที่เจ็ด แล้วก็คำที่สิบ นะครับ เราจำไม่ได้ใช่ไหมครับ เราต้องกลับไปดูนะครับ คำที่หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็สิบนะครับ เราก็กลับไปดูที่เราเอาวางไว้นะครับ หนึ่งจะเป็น bird นะครับ แล้วก็ กลับมาดูนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนะครับ อ่า bird way ห้า river นะครับ แล้วก็ rubber แล้วก็ไปดูนะครับ เลือกให้ถูกนะครับ คำที่หนึ่งเป็นอะไรครับคำที่หนึ่ง เป็น bird นะครับ เราก็เลือก bird คำที่สี่เป็นอะไรครับ เป็น way นะฮะ คำที่เจ็ด river แล้วก็สิบนะครับ เป็น rubber นะครับ แล้วก็เลือกที่ continue นะครับ หากถูกต้องนะครับก็จะ เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ start เริ่มการใช้งานเลยนะครับ แตะตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้จะเป็น ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นใบที่สองนะครับผมทำตัวอย่างขึ้นมานะครับเราก็จะมีเป็นเลข ที่กระเป๋าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าเป็นกระเป๋าใบที่สองนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ Home นะครับ เราอยู่ที่หน้าแรก นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ แสดงขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญที่เป็นพื้นฐานนะครับที่มากับ Trust Wallet นะครับ มี Bitcoin มี Ethereum Matic บี เอ็น บี แล้วก็ Trust Wallet นะครับ ตัวไหนเราไม่ได้ใช้เราปิดไว้ก่อนนะครับ วิธีการปิด เราแตะที่เหรียญตัวนี้นะครับ เช่นอาจจะปิดเหรียญ Bitcoin เอาไว้นะครับ แตะแล้วก็เลื่อนมาทางซ้าย แล้วก็เลือกที่ Disable นะครับ Ethereum ก็ทำเหมือนกันนะครับ แตะแล้วก็เลื่อน Matic ก็เหมือนกันนะ Trust Wallet ก็เหมือนกันครับ ส่วนเหรียญ บี เอ็น บี นี่เอาไว้เป็นค่าธรรมเนียมเป็นค่าแก๊สนะครับ เราเก็บไว้ นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นใบที่สอง นะครับ หากเราจะทำการสร้างใบที่สาม ใบที่สี่ ต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะมาที่ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองด้านบนตรงนี้ครับ นะฮะ จากนั้นก็มาแตะที่ wallet ตรงนี้ครับ เราสังเกตดูจะมีเครื่องหมายบวกด้านบนขวานะครับ เราแตะเข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็เลือกที่ บรรทัดแรกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ create a new wallet นะครับ สร้างกระเป๋าใหม่ แตะตรงนี้นะครับ ก็จะให้เราเลือกที่ secret phrase ตรงนี้นะครับ ก็คือ สิบสอง วลีเหมือนเดิม นะแล้วก็แตะที่ create ได้เลยนะครับ backup manually นะครับ แล้วก็ติ๊ก สาม หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ continue นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง วลีของกระเป๋าใบที่สามนะครับ เรา copy เอาไว้ก่อนครับ แล้วก็นำไปฝากไว้ นะครับ ฝากไว้จากกับโน้ตก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จำเอาไว้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะครับ fatal นะฮะ แล้วก็กลับมาที่ Trust Wallet นะครับ ทีนี้เรามาที่ continue นะครับ แตะที่ continue ได้เลย หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ เหมือนเดิมครับ คำแรกจำได้ครับ fatal นะครับ นะคำที่สองเป็นคำที่สี่นะครับ แล้วก็มาดูว่า คำที่สี่คืออะไร คำที่สี่จะเป็น pool นะครับ ห้า หก เจ็ด ไฟล์ แปด เก้า สิบ แล้วก็ muffin นะฮะ pool ไฟล์แล้วก็ muffin นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Trust Wallet นะ คำที่สองเป็น pool ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คำที่เจ็ดเป็นอะไรฮะ เป็นไฟล์ แล้วก็คำที่สิบนะครับ เป็น muffin นะครับ แล้วก็เลือก continue ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แตะที่ start using Trust Wallet ได้เลยครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นใบที่สามนะครับ เป็นใบที่สามแล้วนะครับ เหรียญที่เรายังไม่ได้ใช้เราก็ปิดไว้นะครับ แตะแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็เลือกที่ disable ตัวนี้นะครับ เป็นรูปตาที่ปิดอยู่นะครับ Ethereum ก็ปิดไว้ Matic ก็ปิดไว้ Trust Wallet ปิดไว้นะครับนะฮะก็เอาไว้แต่ บี เอ็น บี นะครับ ขั้นตอนในการดาวน์โหลดกระเป๋า Trust Wallet นะครับ แล้วก็การสร้างกระเป๋าใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสอง สองกระเป๋าที่ผมสร้างขึ้นมานี่ผมจะทำการลบออกนะครับ เพราะว่ามีการโชว์ สิบสอง วลีให้เราเห็นด้วยนะครับ สิบสอง วลีเราจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดนะครับ เราจะรู้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้ารู้เนี่ยจะสามารถที่จะเข้ามาในกระเป๋าเราได้นะครับ แล้วก็สินทรัพย์ที่อยู่ในกระเป๋าเราก็จะไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ